ดูซาวยาวๆไปจ้า คนนี้ถ้าจะเจ็บหนักอยู่ <laughs> ถ้าจะเจ็บหนักอยู่ไม่พูดถึงเลย น้องก็พูดอยู่ เอ็นดู เขามาซาวจริงๆวันนี้ คอนเดี่ยวเนี่ย เวลามันคนละเวทีนะ มันมันแย่ตรงที่มันวิ่งสองที่สำหรับเรานะ ทุกคนคือแบบว่าเนาะ ไม่รู้จะดูใครดีอะดูไม่รู้เรื่องอะอืม ถ้าพูดอะไรผิดไปหรืออะไรไปก็อย่าว่ากันนะ มันก็จะเบลอๆหน่อยพอๆกับน้องเลย เพราะว่าเมื่อคืนน้องเล่นด้วยกันวันนี้แยกกันคนละเวที พรุ่งนี้รวมตัวกัน เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ พรุ่งนี้คอนคู่ วันนี้คอนเดี่ยวคนละเวที สุดจัดจริงๆ ทั้งเอ่อนักร้องทั้ง เอฟ ซี เอาไป สู้กันไป อืม เอาสิ ให้มันได้แบบนี้พวกเรา น่ารักมาก เขาน่ารักมากนะทุกคนคนโก้ ดูนาง น้องจุกของเรา น่าจะเจ็บหนักอยู่แหละน้องจุกอะ เอ็นดู
เจ้าจำต้องยอมจำนนแต่โดยดีเพื่อนหน้านี้ดีกว่าทนอยู่ดูเขาอิ่มเอม มันจบเกมแล้วความหังที่วันนั้นก็หินก้อนเศร้าแต่ที่แท้มันก็เบาบ่นนใส่สอบบ่ทันได้เต็มนางฟ้าขาดใจมา ที่อ่อนหัดคือไอ้บ่ทันเกมเจ้าปากบอกว่ากันแต่ลอยมันใจให้เขาสู่ไปหักกันแต่ตอนได้มาหูมือซ้ายไอ้ซ้ำคนตายทางยืนโอ้ยสูงเลยวะโอ้ยปวดหัวเลยวะ ไม่ได้ลองโดน สูงแห้ง
เพลงป๋าบอยสูงอยู่แล้ว
อ่ะ สมเพื่อน โอ้ยเพลงอะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวภาวะเซ็กซ้อนมะ หยิบได้เพลงไหนเอาเพลงนั้นแหละ ภาวะเซ็กซ้อน มีหอนบักบักสุดที่รักเนาะโอ้ยอยู่แต่ว่าอยากฟังเพลงไหนเนาะ เดี๋ยวผมขอทดลองทดสอบเพลงนี้ก่อน ขี้หัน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  กูขึ้นกูขึ้นกับมึงเลย ส่งมาเลย ก็เลยก็เลยสิได้เบิ่งแต่เนื้อเพลงบ่ได้เบิ่งหน้าคนครับ เริ่มอาการบ่ดีความที่หัวใจบ่เต้นขาดการความน่าจะเป็น ที่เห็นคือเธอบ่แค่ บ่ได้มีอาการแทรกซ้อนบ่มีแม้นคอยบาดแผลแต่เป็นอย่างคือเจ็บแท้คือจัง สิตายโอ้ยสมองเบลอเมื่อเจอบ ว่าเลิกกันอากาศขอมากระทันหันเข้าขังหัวใจวายบ่ดุนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบไหน คงขาดใจ เมื่อหมอมี เธอ
บักคีไฮมาบักคีไฮ บักคีไฮมูให้ฉายา
เหรอ
ใช่ บักคีไฮ
อะไรนะ โอเค
บักคีไฮครับ
ฟังเพลงซาก็เจ็บฟังเพลงเร็วก็เหงา ฟังเพลงอกหักแข้งเศร้าแล้วนั่งให้ เสียงก็คิดฮอดเขาผู้สาวเก่าที่ทิมเฮาไป ลืมบ่ได้ ได้เจ้าของแฮง บักขี้ให้หมูตั้งฉายา บทเจ้าน้ำตาปานนักแสดง บ่แม่นอายทำท่า บ่แม่นอายเสแสร้งแต่มันเจ็บอีหลี อายให้ย้อนเจ้าหูบ่ ลาคำแพงอายให้ย้อนคิดฮอดแหงย้อนมันเหลือใจ อยู่ซื่อๆก็ให้ อยู่อยู่ก็น้ำตาไหล หลับตาไปก็เห็นหน้าเจ้า อายให้ย้อนเจ้าหูบ่ ที่นางเอ๋ยหัวใจอายมันก็เลยมีหอยเจ็บที่พร้อมเศร้าแค่ความคิดโหดมาต่อยหัวใจเบาๆ น้ำตาก็ย้อย ยามยาม
ผิดตั้งแต่เริ่ม
ไม่ได้ครับ
ศาลาคนเมา
อ่าโอเค อ่ะ ศาลาคนเมานี่ยัง ฮะ ฮะ บักสุดที่รักโอ้ยขอ มาศาลาคนเมาก่อน เพลงเร็วเด้เพลงเร็วเด้ เพลงเร็วเด้
ศาลาพักใจเนี่ย
โอ้โหมึงมาศาลาพักใจแม่งเขาขอศาลา
มึงตื่นไปดิ
โอ้โห เขาขอศาลาพักใจเอ้ยเขาขอศาลาคนเมามึงจัดศาลาพักใจให้เขา
บอกแล้วมึงอย่าแทงเยอะ เล่นหวยมึงเล่นเบาๆแล้วมึงคิดตาม
ใครไหนใครถูกหวยบ้าง โอ้โหถูกหมดเลยว่ะ
สบายวันนี้สบาย
รถที่ขับอยู่สงสัยหมาหมาขับรถหรือเปล่าวะ <laughs> ซื้อทุกตัวยกเว้นสองหนึ่ง ซื้อทุกตัวยกเว้นสามแปด หมดหลายหมื่นอยู่ ไปเอาหนึ่งศูนย์กับศูนย์แปดกับห้าสองไปสั่นไหมจะสองหนึ่งมาเอาไหม คือทีแรกตอน ก่อนจะมานะก่อนออกไอ้ก่อนหวยออกพี่ป๊อปบอกเฮ้ยนุกเลขออกสองหนึ่งกูถูกหวย กูถูกหวยแน่นอนเข้าดูในแอปที่ซื้อไว้ไม่มีสักตัว
สามร้อยกว่าใบไม่ถูกอ่ะ
เออ เออไม่รู้กันเยอะหน่อยนะครับเพราะผมแทงหวยไปหมดเยอะนะครับรอบนี้ครับ เอามา เล่นไปโลด ไม่ต้องไปแก้ดอก มึงเล่นตามคอร์ดน่ะนะ กูจะห้องน้ำดอก เอา ฮะ